สวัสดีค่ะฉันแฟมนะ ฉันน่ะรำคาญมากเลยเวลาฉันเดินไปไหนมีแต่คนมองเนี่ยว่าฉันอ้วนเนี่ย ฉันเขินจัง เดินไปไหนมีแต่คนบอกว่าฉันน่ะเป็นโคลาร่ามาร์กน่ะหน้าฉันก็เป็นซาลาเปาเน่ะแล้วขาฉันก็ใหญ่มากเลย ฉันมีอะไรจะมาบอกวันนี้ก็คือ ผลงานวันนี้ฉันเป็นวันนี้ฝากติดตามผลงานฝนฤดูหนาวด้วยนะจะอยากเจอไหมพวกเน็ตไอดอลน่ะ 29 คนเลยนะ อย่าลืมติดตามนะวันเสาร์ที่ 13 นี้น่ะ Meet and Greet น่ะ รีบซื้อเลยนะ วันนี้ฉันก็จะมา ขี่โยมิย้อนหลังนะ1+1ซื้อบัตรยัง2+2รีบซื้อนะ3+3บัตรหมดแล้ว4+4ฝนฤดูหนาว
น่ารักจังไม่ถึงประโยคนี้
อุ้ย มีแอป